อ่าสวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยว สวนยางนะครับ อันนี้หลังฝนตกนะ เย็นชุ่มฉ่ำ แล้วก็ ในสวนยางนี้ก็ ผมลองเอาไอ้ต้น ผักกูดลองมาปลูกดูนะครับ นี่ฮะ อันนี้ไม่ใช่ผักกูดเนี่ย อันนี้จะเป็นเฟิร์น แต่ว่าลองเอาผักกูด มาปลูกไว้ในป่าเฟิร์น ก็คือถางเฟิร์นออก นิดหน่อยนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นต้นผักกูด อันนี้ปลูกไว้ประมาณเดือนเดียวเองนะ เนี่ย เรื่องรดน้ำนี่หายห่วงครับ น้ำฝนมีตลอด นะ ไม่เคยรดน้ำนะ แล้วก็ขึ้น สวยมากเลยนะครับ แล้วปีนี้เป็นปีที่ฝนดี มากนะครับ ตกเกือบทุกวัน เป็นปีที่ฝนดีมากๆในรอบหลายๆปีนะ อันนี้ก็จะเป็น ผักกูดอีกอันหนึ่งครับ เป็นการปลูกแบบ เลียนแบบธรรมชาตินะก็ ทดลองว่า ตรงที่มันมีพวกเฟิร์นขึ้นดี ผักกูดก็น่าจะขึ้นได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นพืชตระกูลเดียวกัน ผักกูดก็เป็นพืชตระกูลของเฟิร์นนะ ก็เหมือนกับว่าเฟิร์นมันได้เลือกที่ที่จะขึ้นแล้ว มันได้เลือกที่ที่มีแสงที่มันชอบนะพื้นที่ที่มันมี ความอุดมสมบูรณ์มีสารอาหารมีธาตุอาหารที่มัน อุดมสมบูรณ์ นะมันก็ขึ้น แล้วเราก็เอาเฟิร์น เอาผักกูดเนี่ยมาฝากด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าได้ผลนะขึ้นดีเลยขึ้นดีครับ อันนี้ อาศัย หลักการอ้างอิงนิดหน่อยนะของฟุกุโอกะนะที่เป็น ต้นตำรับของการ ปลูกพืชแนว ใช้แบบธรรมชาติ รบกวนธรรมชาติน้อยที่สุดแล้วก็ ตรงไหนที่มีหญ้านี่ก็ปล่อยมันขึ้นไป นะ ใช้หญ้าเป็นตัว คุมดินนะ อันนี้ก็เป็นอีก เฟิร์นอีกชนิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกเฟิร์นใบมะขามหรือเปล่า เนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาออกแล้วก็เก็บเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็ ก็สวยงามนะดู เยอะมากนะครับ เวลาเราจะปลูกผักกูด เราก็มาถางออกนิดหน่อยนะฮะ ก็จะได้ผักกูดประมาณนี้ อันนี้ก็เดือนหนึ่งเหมือนกัน ยาวเป็นศอกเลยนะครับ อันนี้ก็ ขึ้นคู่ อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นผักกูดอีกอันหนึ่ง นะมุมนี้ นะ อากาศก็ดีอย่างนี้ครับต่างจังหวัด